วิดีโอนี้นะครับจะเป็นการเฉลยการบ้านข้อที่2นะประจำสัปดาห์ที่ 2 ที่ผมได้มอบหมายให้นักศึกษาไปทำนะครับ ก็จากตัวอย่างก่อนๆหน้าเนี่ยนักศึกษาจะพบปัญหาที่ พิกัดจุดนะครับ มันอยู่บนแกน x y z ตรงๆเนาะทีนี้นักศึกษายังไม่เคยเจอปัญหาที่จุดตัวนั้นนะครับ มันมีการทำมุมต่างๆกับแนวแกนนะครับ หรือการวางตัวเฉียงของวัตถุนะครับ ซึ่งลักษณะโจทย์ลักษณะเนี่ยนะครับจะมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ นักศึกษาก็จะได้วิเคราะห์ปัญหาที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ ผมจึงมอบหมายการบ้านนี้ให้นักศึกษาไปทำเนาะ โอเคนะครับ เวลานักศึกษาเจอลักษณะนี้นะครับไอ้จุดที่นักศึกษาจะทำได้เลยก็คือว่าไอ้ตัวเนี้ยครับเป็นจุด B นะครับ ซึ่งเชื่อเหลือเกินว่านักศึกษาจะสามารถหาพิกัดจุด B ออกมาได้ และจุดนี้นะครับเป็นจุด D dog นะครับ ซึ่งนักศึกษาก็น่าจะหาออกมาได้เนาะว่ามันเป็นลบ 0.5 x นะครับ y ก็เป็น 0 z ก็เป็น 0 นะครับ แต่นักศึกษาหลายคนนะครับก็ทักอาจารย์มาเนาะว่าอาจารย์ครับจุด A กับจุด C เนี่ยมันหายังไงนะครับ ดังนั้นผมก็จะไกด์ให้เนาะในแชทนะครับ ผมก็จะไกด์ให้ว่านักศึกษาจะต้องอาศัยหลักการแตกแรงเข้ามาช่วยนะครับ หมายความว่า A นะครับวางอยู่ตรงนี้เนาะนักศึกษาก็ต้องทำการยุบนะครับ ยุบมาทับมุม 30 องศาตัวเนี้ยเห็นไหมครับ เป็น cos เซตานะครับ cos 30 นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนักศึกษาก็ต้องแตกแรงเข้าแกนนี้นะครับ แกน z นะครับ เป็น sin 30 องศานั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้ วิธีดูเนาะนักศึกษาก็จะมีปัญหาอยู่ 2 จุดนะครับ จุด A กับจุด C นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมก็จะพานักศึกษาหาพิกัดจุดก่อนนะครับ ก็คือ หา พิกัด จุดนะครับ ซึ่งจุดที่มีปัญหาของเราก็คือ A และ C เนาะ เอาตัวพระเอกก่อนเลยนะครับ อันนี้ไม่มีปัญหาเนาะ B กับ D dog เนี่ยไม่มีปัญหานะครับ ผมปล่อยผ่านเนาะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาหา A กับ C กันนะครับ 2 ตัวนี้ จุด A นะครับ จุด A นะครับ นักศึกษาก็จะเห็นว่าจุด A เนี่ย ในแนวแกน x นะครับ ในแนวแกน x เนี่ยนะครับ มันไม่มีการเลื่อนตามแนวแกน x เลย นักศึกษาสังเกตดูตรงนี้ จุด A วางตัวอยู่นี้ นะครับ ระนาบนี้เนาะ มันไม่มีการขยับระนาบมาทิศทางใดทิศทางหนึ่งเลยนะครับ มันวางตัวอยู่ในแนวศูนย์นะครับ แนวศูนย์ของ x เลยนะครับ ฉะนั้น แนวแกน x นะครับ มันก็เลยเป็นศูนย์นะครับ มันก็เลยเป็นศูนย์ลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ ปัญหาคือแกน y นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแกน y กัน แกน y นะ แล้วก็แกน z ก็จะต้องแตกแรงเช่นเดียวกันนะครับ ผมเขียนยาวๆอย่างนี้ไว้ก่อนเนาะ รอแทนค่านะครับ เดี๋ยวเรามาดู ทีนี้ นักศึกษาค่อยๆดูตามนะครับ แนวแกน y นะครับ แนวแกน y แกนบวกมาทางนี้ บวก y ฉะนั้นอันที่มันตรงข้ามเนี่ยครับจะเป็นติดลบ y นะครับ ทีนี้จากจุด00นะครับ จาก 0y เนี่ยไปจนถึงขอบของบานพับนะครับ มันมีระยะ 1 เมตร 1 เมตรนะ ตามนี้นะครับ 1 เมตร และนะครับ และ จากนะครับ และจาก เนี่ยนะครับ ไปจนถึงขอบประตูนะครับ มันมีระยะ 1.5 เมตรนะครับ นักศึกษาใช้ทักษะวิชา Engineering Graphics ที่เราเรียนมาเนาะ อ่านแบบให้เป็นนะครับ จากนั้นนะครับ นักศึกษาจะหาตั้งแต่ตรงนี้ในแนวราบมาจนถึง ตรงนี้ได้เนี่ย นักศึกษาก็จะต้องแตกแรงลงมานะครับ ก็คือยุบทับมุม 30 องศานั่นเองเนาะ จากครั้งที่แล้วนะครับ นักศึกษาก็รู้แล้วว่าการยุบ นะครับทับมุมเนี่ย ผมก็ให้ทริคของนักศึกษาไปเนาะว่าเป็นยุบคอสนะครับ แยก ไซน์นะครับ ซึ่งในกรณีนี้เนาะ มันเป็นการยุบทับมุม 30 องศา ฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น คอส 30 องศานะครับ คูณกับระยะ 1.5 นั่นเองนะฮะ โอเค ทีนี้ เราก็จะได้ว่าตรงนี้เนาะเป็นยุบลงมานะครับ ผมเขียน สั้นๆตรงนี้นะครับ เส้นนี้ เป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้นะ ก็เป็น 1.5 cos 30 นะครับ 1.5 cos 30 แต่นะครับแต่ว่าผมก็จะไฮไลท์สีเขียวให้ จุด A ของเรานะครับ จุด A ที่เราแตกแรงลงมาข้างล่างเนี่ยนะครับ จุด A prime ของเราเนี่ย มันมีระยะตั้งแต่ แกน 00 ไปจนถึงไอ้นี่เนาะ ซึ่งนับจากตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยมัน 1.5 cos 30 แต่เราจะต้องเอามาบวกกับ 1 ด้วยนะครับ เพราะว่าเรานับจากจุด 00 ไปจนถึงจุด A prime ตรงนี้นั่นเอง ดังนั้นเนี่ย เราก็จะได้ว่าตรงนี้ก็จะมีค่าเป็น 1 บวกด้วย 1.5 cos 30 องศา แต่นะครับแต่ แกน x ไอแกน y เนี่ยมันบวก y มาทางนี้เนาะ แต่จุด A prime ของเราเนี่ยมันเป็นแกนลบ y ดังนั้น เราก็ควรที่จะใส่วงเล็บแล้วก็ติดลบไว้ข้างหน้า เพื่อให้รู้ว่าพิกัดของมันติดลบอยู่นะครับ ฉะนั้นผมก็จะ วงเล็บเล็กๆไว้ แล้วก็ใส่เครื่องหมายติดลบไว้นะครับ นักศึกษาอย่าลืมเครื่องหมายติดลบนี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ในแนวแกน z นะครับ จุด A ในแนวแกน z จะเป็นยังไง นักศึกษา project ลงมา project ออกมาลักษณะนี้ จุด A ตรงนี้ครับ ก็จะเป็น A double prime ก็ได้อะเป็น A อันที่2เนาะ ดังนั้นนะครับ ตรงนี้เนาะ มันก็จะมีค่าเป็น 1.5 ไซน์ 30 องศา เนื่องจากว่าอะไร มุมมันอยู่นี่ มันมาอย่างนี้เนาะ การแยกนะครับ แยกออกจากมุมเนาะ มันก็คือเคสนี้นะครับ ก็คือ แยกไซน์นะครับ ก็คือยุบคอสแยกไซน์ก็คือเป็นไซน์เซตานะครับ เซตาก็คือ 30 องศานะครับ ฉะนั้นนะครับ ก็จะได้ว่า ตรงนี้ก็จะเป็น 1.5 ไซน์ 30 องศา นะครับ หน่วยเป็นเมตร เครื่องหมายจะเป็นบวกนะครับ เนื่องจากว่า แกน y ตัวนี้ครับ มันเป็นแกนบวก แกน z ตัวนี้ครับ จะเป็นแกนบวกนะครับ ซึ่งจุด A prime double prime เราอยู่ที่ตรงนี้ ดังนั้นมันก็เลยเป็นบวก z นะครับ โอเค ต่อมานะครับ เราก็อาจจะกดเครื่องคิดเลขไปเลยก็ได้นะครับ เราก็จะเห็นว่าจุด A กดเครื่องคิดเลขเสร็จสรรพแล้วปุ๊บ จุด A พิกัด A ของเราจะมีค่าเป็น 0 ลบ 2.299 นะครับ แล้วก็ 0.750 หน่วยเป็นเมตร เรา mark ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ต่อมา ผมก็จะหาพิกัดจุด C บ้างนะครับ จุด C ของเรา จุด C นะครับ ก็ เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะครับ จุด C แนวแกน x แกน x เป็นบวกอยู่นี่เนาะ บวก x จุด C เราอยู่นี่นะครับ เราจะเห็นว่าระยะของมันเนี่ย ถูกล่นออกไปเป็นระยะ 2.5 เมตร ซึ่งอยู่ตามแนวลบ x นะครับ ลบ x ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นลบ 2.5 นะครับ ผมก็เขียนไปลบ 2.5 ต่อมานะครับ ต่อมา เหมือนเดิมครับ จุด C จุด C ของเรานับตามแนวนะครับ นับตามแนวนี้ไป มันก็จะมีค่าเท่ากันกับเมื่อกี้นี่แหละนะครับ เนื่องจากว่า มันอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็มันอยู่ระนาบนะครับ ระนาบเดียวกับประตูนี้ อันเดียวกับจุด A เลยนะครับ เห็นไหมระนาบเดียวกัน ระนาบเดียวกัน ฉะนั้นเวลาเรายุบทับมุม 30 องศาไปเนี่ย มันก็จะมีค่าตามแนวแกน y ที่เท่ากันนะครับ ดังนั้นเราก็สามารถที่จะเอาค่านี้หรือค่านี้นะครับ มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะ ไม่งงนะครับ แล้วก็แนวแกน z นะครับ นักศึกษาก็จะเห็นว่าเราแตกแรงออกมาเนี่ย มันก็จะมีทิศทางที่ขนานกันลักษณะนี้เนาะ ฉะนั้นถ้านับตามแนวแกน z ขึ้นไป ค่าตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากันนะครับ ก็มาใส่ได้เลยนะครับ โอเค ฉะนั้นเพื่อไม่ให้มันเสียเวลามากเกินไปเนาะ นักศึกษาก็สามารถที่จะลอก Copy ตรงนี้มาก็ได้ ถ้านักศึกษาจะแสดงวิธีทำละเอียดนะครับ กรณีจะแสดงวิธีทำแบบละเอียดเนาะ นักศึกษาก็ Copy มาแล้วก็ใส่หน่วยด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ว่าจุด C นะครับ ก็จะได้เป็นลบ 2.5 ลบ 2.299 0.750 เมตรนะครับ ผมไฮไลท์ไว้ก่อน เดี๋ยวลืมนะครับ ไฮไลท์ไว้ มี 4 จุดนะครับ A B C D นะจากนั้นนะครับ ผมก็จะมาหา unit vector นะครับ ต่อมาเนาะหา unit vector นะครับ ซึ่งผมจะหาของ A ไป B ก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้เนาะ เนื่องจากว่าในโจทย์เนี่ยเขาถามหาแรงแต่ละแรงนะครับ ในแนวโซ่นะครับ ในแนวโซ่ในรูปของ Cartesian Vector Form นะครับ ก็คือมันจะมีแรง A ไป B นะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ C ไป D นะครับ แบบนี้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มที่ AB ก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้ก่อนจากนั้นนะครับ ผมก็จะแสดงวิธีทำเนาะ วิธีการก็คือเราจะหา position vector จาก A ไป B ก่อนนะครับ ซึ่งเราก็จะเอาแกนไม่ใช่สิ จุดปลายลบต้นนะครับ ก็จะได้ว่าเอา B ตั้งลบด้วย A เนาะ 0 ลบ 0 i นะครับ บวกกับเดี๋ยวนะ B อยู่นี่ โอเค A อยู่นี่ ก็จะได้เป็น 0 ตั้งลบด้วยลบตัวนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเขียนให้กระจ่างนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ j นะครับ บวกด้วย 0 ลบ 0.750 k นะครับ หน่วยเป็นเมตร จากนั้นผมกดเครื่องคิดเลขนะครับ ผมก็จะได้ว่าอันนี้มีค่าเป็น 2.99 ไม่ใช่สิ 2.299 i ไม่ใช่ อันนี้ต้องเป็น j นะครับ เพราะว่า i เป็น 0 ละ i เป็น 0 นะครับ นักศึกษาจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้เนาะ ถ้านักศึกษาจะเขียนนักศึกษาก็แสดงมาก็ได้นะครับ ว่าเป็น 0i อย่างนี้เนาะ บวกกับ 2.299j แล้วก็ลบกับ 0.750k นะครับ แบบนี้ก็ได้ หน่วยเป็นเมตรนะครับ ทีนี้นักศึกษาก็มาหาขนาดของ RAB นะครับ ก็จะเป็น square root 0กำลัง2บวกกับ 2.299 ยกกำลัง2บวกกับลบ 0.75 ยกกำลัง2นะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาเราจะได้เป็น 2.418 เมตร พอได้ 2 ตัวนี้นะครับ นักศึกษาก็เอาไปแทนค่าเพื่อที่จะหา unit vector A ไป B ได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ผมก็จะแสดงทางล่างเลยนะครับ unit vector AB นะครับ หาได้จาก position vector AB หารด้วยขนาดของมันเองนะครับ ก็จะมีค่าเป็น 2.299 j หารด้วย 2.418 ลบ 0.750 k หาร 2.418 นะฮะ กดเครื่องเลขออกมานะครับ นักศึกษาก็จะได้เป็น 0.9507 j นะครับ ลบด้วย 0.310 k โอเค น่าจะไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ผมหาอีกอันนึงนะครับ ก็คือ หา unit vector นะครับ CD นะ CD เริ่มเลยนะครับ ผมก็จะเริ่มหาจาก position vector เหมือนเดิมเนาะ ก็ RCD นะครับ เท่ากับ ก็จะได้เป็น เอา C ไหน C อยู่ไหน C กับ D นะครับ เราจะเอา D ตั้งเนาะ ลบด้วย C นะครับ เนาะ เอา D ตั้งนะครับ ลบด้วย C ก็จะได้เป็นลบ 0.5 ลบกับลบ 2.5 นะครับ I บวกกับ 0 ลบด้วยลบ 2.299 J นะฮะ แล้วก็บวกกับ 0 ลบด้วย 0.75 K นะ หน่วยเป็นเมตร ผมกดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ ก็จะได้เป็น 2i นะฮะ จะใส่เป็นทศนิยมนัยสำคัญไปด้วยแล้วกันนะ i นะครับ บวก 2.299 j แล้วก็ลบ 0.750 k นะครับ หน่วยเป็นเมตร จากนั้นนะครับผมก็จะมาหาขนาดของมันเองนะครับ ขนาดของ RCD นะครับ มีค่าเป็น square root 2กำลัง2นะครับ บวกกับ 2.299 ยกกำลัง2บวกกับลบ 0.75 ยกกำลัง2กดเครื่องเลขออกมานะครับ ได้เป็น 3.138 เมตรนะครับ หลังจากนั้นผมก็มาหา UCD นะครับ ก็คือ unit vector ของ CD มีค่าเท่ากับ RCD หารด้วยขนาดของมันเอง มีค่าเป็น ผมกดเครื่องเลขให้เสร็จสรรพเลยนะครับ ก็คือเอาตัวนี้ตั้งหารด้วยตัวนี้นะครับ หยิบตัวนี้มาหาร ก็คือหารทุกตัวนะครับ หารทุกตัว หารทุกตัวเลยนะครับ ผมก็เลขมาใส่นี่เลยนะ ก็จะได้เป็น 0.6373 i นะครับ บวกด้วย 0.7326 j ลบกับ 0.2390 k นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ นักศึกษาก็จะได้ unit vector ของทั้ง 2 ตัวนะครับ ที่ได้เป็นรูปนี้นะครับ อันนี้เป็นของ AB นะ ส่วนอีกอันนึงนะครับ นักศึกษาก็จะได้ unit vector ของ CD นะครับ ไอ้2ตัวนี้จะถูกเอามาหาค่าแรงนะครับ ในรูปแบบของ Cartesian vector นะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาดูต่อเนาะ จากนะครับ จาก F นะครับ เท่ากับขนาดของ F คูณ unit vector นะครับ เอามา apply กับสิ่งที่โจทย์ถามนะครับ เราจะหา FA เนาะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ คูณกับ unit vector AB ทีนี้เราก็ไปดูว่า FA ตัวนี้โจทย์เขากำหนดอะไรให้นะครับ FA โจทย์กำหนดตัวนี้ 300 นิวตัน FC 250 นิวตันผมมาโน้ตไว้ข้างล่างนะครับ FA 300 นิวตันกับ FC 250 นิวตัน ซึ่งไอ้2ตัวนี้ โจทย์กำหนดนะครับ Unit Vector AB นักศึกษาหามาแล้วเนาะทางบนนะครับ ทางบนนี้นะ นี่นะครับ นักศึกษาก็เอามาแทนค่าใส่ข้างล่างนี้ นี่มาแทนค่าใส่นี้ FA รู้แล้วเอามาแทนค่าใส่นี้นะครับ อันนี้รู้แล้วนะครับ ดังนั้นก็จะได้ว่า 300 นิวตันนะครับ คูณอยู่กับ Unit Vector AB ผม Copy เลยแล้วกันนะ นักศึกษาคูณกระจายเข้าไปนะครับ นักศึกษาก็จะได้ว่า อันนี้ก็จะเป็น 285.21 J ลบด้วย 93.04 K นะครับ หน่วยเป็นนิวตัน คำตอบอันที่ 1 นะครับ ต่อมาโจทย์ถามหา FC เนาะ ก็จะได้ว่าขนาดของ FC ที่โจทย์กำหนดคูณอยู่กับ unit vector CD นะครับ เราก็จะได้ว่าโจทย์กำหนด FC เป็น 250 นิวตันนะครับ คูณอยู่กับ unit vector CD นักศึกษา copy มาเลย นะครับ Copy มาเลยเนาะ จากนั้นนักศึกษาก็จัดการคูณกระจายเข้าไปในทีละพจน์นะครับ ทีนี้ผมกดเครื่องเลขออกมาเนาะ ก็จะได้ว่าตัวนี้นะครับจะมีค่าเป็น 159.33i บวกกับ 183.15j แล้วก็ลบกับ 59.75k นะครับ หน่วยเป็นนิวตันนะครับ ตอบนะครับ อันนี้ ฉะนั้นคำตอบผมก็จะไฮไลท์สีเหลืองไว้ให้นะ นักศึกษาจะได้เข้าใจตรงกันเนาะ แล้วก็ดูง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ สำหรับข้อนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ผมเข้าใจว่าทุกคนนะครับจะสามารถหาได้เนาะในเรื่องของ unit vector กับแรงต่างๆเนาะ แต่จะติดปัญหานะครับในส่วนของการหาพิกัดจุดนะครับที่เป็นสารตั้งต้นเป็นหลักเนาะ ฉะนั้นอันนี้นะครับก็จะนักศึกษาก็จะได้เห็นการวิเคราะห์ปัญหาที่หลากหลายขึ้นนะครับ ซึ่งเราจะต้องผนวกการแตกแรงรวมแรงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในปัญหานี้นะครับ